สวัสดีครับอยู่กับผม SOJI REACT เอ๊ะอยู่กับผมโซจินะครับก็วันนี้ครับเรามาอยู่กับรายการ Reaction กันครับก็อย่างชื่อตามชื่อคลิปเลยครับแล้วก็ตามตรงนี้เลยนี่เพิ่งเพิ่งเปิดมาตอนนี้อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดล้านวิวนะครับภายในเวลาสี่ชั่วโมงนะครับทุกคนครับก็ถือเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะครับก็การตอบรับถือว่าดีไหม อืมดีบอกเลยว่าดีและขึ้นมาแรงอันดับสองนะนะตอนที่ผมอัดนะ ขึ้นมาแรงอันดับสองนะครับท่านผู้ชมครับอีกไม่นานก็ในอันดับหนึ่งแล้วแหละพรุ่งนี้นะเดี๋ยวผมก็จะลงพรุ่งนี้แหละ <laughs> กลัวแบบว่าอ่าถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันอีกเช่นเคยนะครับอ่ะพร้อมกันหรือยัง อ่ะผมมีเรื่องหลายเรื่องที่จะพูดแหละโอเคงั้นเรามาดูกันเลยเอ้า โอเคครับมาดูครับมาเรามาทำการ reaction กันเลยโอเคเรื่องนี้แหละน่าแหละวันนี้อาจจะสสอนนิดนึงนะก็ขออภัยโอเค โอเคไปยังโอเคไปนะเดี๋ยวผมอาจจะขึ้นไว้ให้ก็ได้ ถ้าผมขึ้นก็นั่นแหละก็สามารถมาฟังกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับโอเคมาฟังกัน โอเคขออนุญาตเปิดเสียงแป๊บ อ่าโอ้ผมชอบเสียง sound เลยนะ รอเสียงแป๊บ โอเค อือหือ อือหือ เชนี่คิมว้าว อุ้ยจีซูอ้าอุ้ยเฮ้ย ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ จากลุค ลุคปีที่แล้วอ่ะ ถือว่าเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยแหละ รู้สึกว่าการ production ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยแหละอุ้ยแชอง โปรดิวเซอร์ของเราเอง แน่นอนว่า ต้องมีความยิ่งใหญ่อยู่แล้ว อือหือ โอ้โห สไตล์เดิมโอ้ย เดี๋ยวโดน อือหือ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์แน่นอนแดดแดดแดดเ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 ดดแดดแดดแดด โย อืม อือฮึ โอ้โหท่อนแรป ถือว่าโอ้โห ชอบ beat นะ โอ้โห comeback ด้วย รู้สึกว่า look นี้ผมสั้นนะ อือหือชุดแดง โอ้โห อือหืออยากเพิ่มสีเงินนะ แต่ก็สวยอยู่อะยังไงก็สวยอะ โอ้ รู้สึกว่า sound จะมาเป็นช่วงประมาณนี้นะ ก็ผมฟังแรกๆนะตอนที่ฟังก่อนนะก็รู้สึกว่า โอ้ เพลงรู้สึกแปลกๆไปนิดนึง แต่ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มคุ้นหูแล้ว โอ้โห stun เลยอะ โอ้โห โอ้ อื้อหือนางฟ้าเรา อื้อหือ โอ้โห ผมว่ามุมกล้องถือว่าสวยนะแบบมีมีแบบว่าพี่ปิมเขาไม่รู้เรื่องมุมกล้องแล้วก็เทคนิคอะไรการจัดการนะผมว่า production ค่อนข้างใหญ่แหละ อื้อหือ beat ก็ใช่ใช่ย่อยนะ ถือว่าดูดีมาก โอ้ อะไรอะ How you like that โอเค โอเคครับท่านผู้ชมครับ โอเค อ่ะ มารีวิวกันเลยกันนะ เอ้ย react กันเลยนะ ความรู้สึก และถ้าถามถึงความรู้สึกแรกนี่ ผมบอกเลยการกลับมานี่ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่มากเลย แต่ว่าผมคิดว่าการจากไปของเธอที่แบบว่า อ่ะ ไม่ถึงนะ ไม่ถึงว่าคอน comeback ที่แบบทิ้งไว้ห่างกันยาวนานเกินไปนะ ผมรู้สึกว่าการกลับมาครั้งนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ อืม สุดยอดจริงๆ แต่ว่าอยากให้มาเร็วกว่านี้ <laughs> คือมันรอแบบมานานไงครับ ก็รู้สึกว่าอยากให้มา ก็อยากให้มาเลยครับ เมื่อกี้แอป แอปมันตัดอะ ไอแอปมันอ่านมันตัดไม่รู้เป็นอะไร ก็คือว่าหน้าจอมันดับไปใช่ไหมเมื่อกี้ก็ และแอปมันเลยตัดเลย โอเคไม่เป็นไรมาพูดถึงแบบว่า แล้วก็รู้สึกว่ามีความรู้สึกยังไงกับ เอ็ม วี นี้ใช่ไหม รู้สึกว่า โอ้โห production ยิ่งใหญ่มากๆ บอกเลยนะ ใครที่แบบว่าไม่ได้รับชมนี่หรือว่าแบบยังไงอะพลาดนี่คือแบบ อืม ยิ่งใหญ่จริง แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะทิ้งระยะห่างกันไปนิดนึงนะครับ ก็ชาววิงอะทำไงได้เนาะ อืม ผมว่า ก็ค่อนข้างที่จะสมการรอคอยแต่ว่า <laughs> เฮ้ยแต่ว่าวงอื่นก็ใส่ว่าใช้ได้นะ จากที่ผม react มารู้สึกว่า อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ อ่าครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้แหละสำหรับ เอ่ม การ react นะครับ ก็ อ่ะ พูดถึงเรื่องการ react กันเลย ผมขออนุญาตพูดเลยในคลิปนี้แล้วกันนะครับว่ามันมีอยู่ช่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อยโอเคอะทุกคน ก็บอกว่าที่มีมีกระแสดราม่าใช่ไหม ทุกคนน่าจะทันนะ โอเค มันมีกระแสดราม่าอยู่ว่าแบบว่าทำการ react หากินง่าย และคิดคุณ คุณดูครับว่าคลิปนี้ผมได้เงินไหม ไม่ได้แน่นอนครับ การทำ react กับบางคลิปมันมีลิขสิทธิ์ ซึ่งถ้ามันไม่มีลิขสิทธิ์ คือมันก็ ก็ถามคุณสามารถลองไปดูได้นะ ก็คุณเลสอ่ะ เออ ถ้าคุณไม่รู้นี่คือแบบว่า ต้องตาม ต้องตามทุกคนครับ ต้องไปตาม ก็รู้สึกว่ากระแสนี้ผมทำให้ผมแบบตัดกำลังใจไปเลยครับกับการ react ซึ่งถามว่าการ react แบบนี้ผมไม่ได้เงินแน่นอนครับ แต่ว่ารู้สึกว่า คุณแล็กเอ้ยคุณเลสนี่ไม่รู้ไงว่ารุ่นน้องหรือรุ่นพี่ผมนะครับ ก็รู้สึกว่า ไม่ไม่อะผมรู้สึกว่า ก็ถามว่าเขาพูดถูกไหม เฮ้ยถูกเกือบหมดเลยนะ แต่รู้สึกว่ามันเป็นการพูดที่แบบว่าดูแบบว่า รุนแรงเกินไปอะ เข้าใจปะเหมือนแบบคนทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้ว่ามันหามันหากินง่ายจริงก็จริงนะ แต่ว่ารู้สึกว่า คือเขาก็เหมือนเขาอิจฉาอะไรประมาณนี้ด้วยแหละที่เขาจริงเขาบอกในคลิปก็สามารถไปดูคลิปได้ แต่ถามว่าสรุปแค่นี้ก็สรุปอะไรมั่งในคลิปนี้ได้อะไรไหม บอกเลยนะว่าคลิปนี้ผมทำแล้วผมไม่ได้เงินครับ แต่ว่า อ่ะผมแบบบอกเลยว่าใครที่จะอยากตัดสินใจทำคลิป react นี่ ก็อย่าลืมแบบว่าก็ไม่สนใจนะ ผมรู้สึกว่าผมไม่สนใจอะไรหรอก ก็แค่ทำคลิปไปงั้นแหละโจมตีคนดังหรือเหมือนกับการเกาะกระแสไปด้วยในตัวเลยนะครับ ก็ อืมก็เป็นการเกาะกระแสผมว่ามันทำไม่ถูกนะ กับการที่จะไปแบบว่าเหมือนเอาเรื่องดีๆอ่ะยัดเข้าไปอ่ะ เหมือนเอาเรื่องการที่จะบอกว่ายัดอีกเรื่องหนึ่งเข้าไปเพื่อให้คนอื่นแล้วเกิดกระแสขึ้นมาให้แบบว่า คนนั้นหันมามองที่เขาในแนววิในแนวคิดของเขานะครับ ซึ่งก็เป็นการเกาะกระแสในภายในตัวนะ ผมไม่ต้องการแบบว่า ให้คุณแบบว่าไปแชร์ให้เขาดูนะแบบว่าผมผมจะก็ต้องการโจมตีนะก็ ไม่แต่ผมคิดว่ามันไม่ถูกมันก็ มันก็เหมือนก็เป็นการเกาะกระแสไปในตัวได้ในตัวแอปตัวแอปดักอย่างเงี้ยมันดักอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นการเกาะกระแสไปด้วยในตัวนะครับ ก็ สำหรับดราม่านี้นะครับ ผมก็ขอบอกเลยว่ามันก็ มันเขาก็หัวหมออยู่พอสมควรเลยแหละก็ ค่อนข้างฉลาดนิดนึงอ่ะกับการแบบว่าต้องการที่จะออกมาต่อว่าคนอื่นนะครับ ก็ มันเหมือนเป็นการเตือนสติหรือการต่อว่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สอ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวว่าวันพุธมั้งหรือว่าวันไหนนี่แหละเดี๋ยวผมจะลงคลิปแนวเดิมนะ My Survival หรืออาจจะต่อคลิปนี้แหละ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ ไปแล้วจ้ะ บายครับ เนี่ยเดี๋ยวขอแคปแป๊บ เอ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่าไปแล้วจ้า บายครับ